อันแน่ออนทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับ ผมให้น้องๆสาวพรีเซนเตอร์เมืองไซครับนำทางมาที่ตลาดเย็น เขาเรียกว่ากาดมือแรงอะไรอะ พี่ยังไม่รู้จักเลย
ตลาด ตลาดบ้านชิน
ตลาดบ้าน
ตลาดบ้านชิน
บ้านชินอ๋อตลาดบ้านชิน ผมไม่รู้ว่าเขามีอะไรขายบ้างแต่เห็นคนก็มาจับจ่ายใช้สอยซื้อของบ้างก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ติดตามชมแล้วก็ดูบรรยากาศที่ตลาดที่นี่นะครับว่าสินค้าเขาน่าสนใจมีอาหารหรือว่ามีของสดพวกปลาพวกผักหรือพวกเนื้อสัตว์รวมถึงอะไรต่างๆอย่างเช่นข้าวแกงขนมอะไรขายไหม ก็เอาสาวพรีเซนเตอร์นำทางมาดีกว่านะเมื่อเช้าไปเดินตลาดเช้าคนมองหน้าตลอดเลยมองแปลกๆที่ตลาดเช้าที่ตลาดหนองแมงดาเนี่ยเขาเป็นคนไอเนี้ยเยอะมากเลยอ่ะ คนอะไรนะคนขมุอ่ะ เขาเอาพวกหนูเอาพวกอะไรมาขายเต็มเลยแล้วก็มีของแบบแปลกๆพี่ก็ชอบดูเขาก็เลยมองพี่แปลกๆพี่ก็เลยต้องเอาสาวนางเอกมาด้วยอะไม่งั้นเขาจะมองพี่แปลกๆ <laughs> อ่ะขอยัดข้าวถนนก่อนนะครับ ไป ก็บรรยากาศที่นี่ตอนนี้ก็ตีไป6 โมงเย็นครับคนก็เยอะพอสมควรตลาดใหญ่นะเนี่ยไม่ใช่ตลาด เล็ก
เดินไปบ้านแล้ว
ก็ถือว่าใช้ได้เลย น้องง่อมอ๋อโอเคนึกว่าน้องง่อมหายน้องง่อมเงียบนะ ก็ดูของขายดีกว่าพวกขนม ขนมหวานนะ ปกติมาเดินตลาดนี้บ้างปะ
เลยมาตลอด
มาตลอดเลยนี่ไงแล้วตอนแรกบอกว่าไม่รู้จักหรือไม่มีอะไร นะ มีนางเอกนำทางมาผมไม่เป็นไรผมสบายใจแล้ว <laughs> เข้าไปข้างในเอารอบนอกแล้วเดินข้างในไหมเอารอบนอกก่อนสักรอบหนึ่งแล้วก็เดินเข้าไปเบิ่งข้างใน
เข้าไปเบิ่งใน
ปกติที่นี่เขาจะขายพวก ผักพวก
ผักบ่ซีนบ่หยัง
มันอยู่โซนไหนไม่รู้
อันแถวลุ่มนี่ก็แม่นอันส่วนหลายก็จะขายผักยาซีนหยังบ่เขาเจ้าขายอยู่เทิง
เออได้อันนี้เนื้อวัวหรือเนื้ออะไรเนี่ยมันเป็นแดงๆไงมีหนูมีอะไรสุดเลย
นี่สัตว์ป่าดิ
ฮะ
สัตว์ป่า
อ๋อสัตว์ป่านะแต่ว่าเป็นชิ้นตากแห้งให้แล้ว มีปลานะเขาน่าจะจับมาจากไอ้ที่อ่างเก็บน้ำมาแก้หนองหินนะครับโอ้ยนี่ครับเป็นสดๆเลยอย่างนี้ถ่ายก็ไม่ว่านะ โอ้ เดี๋ยวเขาจะว่าเอาเนี่ยดูครับ ถ่ายไม่ได้นะ ไปดูหน้าผมก่อนดูหน้าผมก่อน ดูหน้าผมก่อน นี่น่าจะเป็นวัว <laughs> เรารีบเดินเลยเนาะบอกถ่ายมาได้ <laughs> นะแต่ว่าเยอะมากนี่นะ เข้าใจน้องจูพี่เข้าใจนะพี่เดินผ่านมาแล้วเห็นแวบๆพอนะครับเป็นสีสันพอ นะก็ดูพวกผักพวกปลาพวกผลไม้พวกอะไรแปลกๆที่มันตากแห้งที่มันไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างดีกว่านะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจะโดน <laughs> ด่าไม่ใช่น้อย <laughs> ตรงฝั่งนี้เขาขายไก่ขายเป็ดด้วยนะ ขายห่านเห็นไหม เราเดินรอบตลาดเลยนะ เดี๋ยวเราจะเข้าทางไหนเอ่ย
เข้าไป
พาไปเดินวนไปเลยไม่ต้องเดินย้อนกลับช่องเดิม อันนี้น่าจะเป็นปลาแม่น้ำถ้า เท่าที่ผมมองเห็น
อันนี้มันเขาเจ้าขายปลา
ขายปลา
ดู
ปลาเลี้ยง
ปลาเลี้ยงเขาเจ้าเลี้ยง
เออ
เลี้ยงแบบ
นะ
ธรรมชาติเลย
จ้ะ
ว่าจะเป็นปลาแบบปลาเลี้ยงธรรมชาติ
ปลาเลี้ยงในแหล่งธรรมชาตินะ
เลย เลย
เดี๋ยวนี้ก็ได้ตอนนี้มันจะเป็นพวกเนื้อหมูเนื้อวัวใช่ป่ะ ส่วนใหญ่ เห็นไหม เรากำลังเดินเข้ามาตลาดนะเราดูหน้านางเอกผมไปด้วยนะครับระหว่างดูสินค้าสองคนนี่นางเอกคนอยู่ข้างหลังนะ เดี๋ยวไว้ไปบ้านจะเป็นนางเอกเต็มตัวนะ <laughs> ที่บอกแก้วเพราะพี่ต้องเข้าออกทางนั้นบ่อยๆ <laughs> นี่ขายอย่างอะ อะไรเนี่ย
เครื่องในนูใส่
ไส้เหรอ ไส้อย่างอะ
ใส่นู
ไส้หนูโอ้โหหนูนี่ขายดีมากหนูไปจับมาจากที่ไหนครับ
ไปจับอยู่กู้อยู่ป่าอยู่ป่าแก่ป่าดง
อ๋อหนู
เอากับใส่
อ๋อนะจริงๆน่าไปดูเขาจับหนูมากเลยป่ะ นะเริ่มเก็บแล้วนี่เรายังมาทันกำลังเก็บเลย แล้วก็มีผักมีอะไรมากมายเลยจูอันนี้คือเขาเป็นคนอะไรอ่ะ
นี่ทุกชนเผ่าเลยส่วนแต่ว่าส่วนหลายมีแต่คนอันขมุ
ขโมส่วนหลายขโมแต่ว่าจริงๆก็หลากหลายคนที่มาขายของนะ อืมโอ้มีแต่สัตว์ป่าพี่เห็นไปมีแต่สัตว์ป่าเขาจะด่าวะนะ <laughs> เราเดินผ่านๆนะจูนะ เอาเห็นพอแวบๆนะครับผมจะซูมมาที่นางเอกของผมคนเดียวพอ นะดูนางเอกของผมพอครับอย่างอื่นไม่ต้องดูนะเห็นแวบๆแล้ว สัตว์ป่า ซื้อกินได้นะแต่ว่าไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพ นิดๆหน่อยมันเป็นสีสันไงนะก็ ทำเพื่อความอยู่รอดแต่ว่าไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้น นู่นไปเส้นนู้นปะเนาะนู่นจูปะเห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆนะผมเห็นเพื่อนๆเห็นแบบๆพอ <coughs> ฟังผมพูดเอาเท่านั้นพอนะจับภาพไปที่นางเอกสวยๆของผมคนเดียวพอ <coughs> ไอ้สองคนพอ ไม่มันมี
คนหนึ่งก็จะน้อยใจว่าเขามาส่ง
ไม่เข้ามาด้วยกันก็จับเขาน้องเขาเดินตามมาอ๋อมีญาติได้ <coughs> นี่ครับเป็นญาติของน้องแล้ว
โดยและนี่แม่นะ
อ๋อคุณแม่เหรอแม่สบายดีแม่แท้ๆเลย
บ่แบบว่าไปเข้าโรงเรียน
ไปพักบ้าน
แม่ฮักนะ
อ๋อแม่ฮักอ๋อก็คือแม่ที่เคารพก็คือไปอาศัยที่บ้านอะไรเงี้ย นี่เห็นไหม
มาเฮิ่งนะ คือมี แม่รหัสบอก
เออ
ที่รหัสแม่รหัส
แม่รหัสอ๋อแม่รหัสแล้วนี่ก็คือเขาขายพวกของพวกผักมากมายอ่ะแล้วเว้ย มีคนรู้จักแล้ว <laughs> ก็เดินไป นะขออนุญาตเดินไปเรื่อยก่อนนะเพราะว่าตัวนี้ขายผัก
ข้าเจ้ากำลังเริ่มจะเก็บแล้ว
กำลังจะเก็บไปเดินดูก่อน ตอนนี้ไฟก็ <coughs> เริ่มปิดแล้วน้องจูนะ สีสันการเดินทางมาที่นี่ครั้งนี้คิดว่า เพื่อนๆคงได้เห็นแบบที่ผมเห็นเอาชั่วแป๊บๆพอแล้วครับเดินนานไม่ได้ครับ เดี๋ยวมีปัญหา <laughs> เฉพาะโซนที่เขาขายของ พวกเนื้อนี้ดีกว่านะแต่ว่าเราดูพวกผักพวกปลาพวกของกินทั่วๆไปดีกว่าแต่ไม่ขอถามราคานะเพราะว่าคงไม่ได้ซื้อกินก็เดี๋ยวเดินไปหาของกินในตลาดมืดอีกครั้งนะครับดูตรงนี้เป็นน้ำย่อยก่อนว่ามีสีสันการเดินทางเดินตลาดในยามเย็นเป็นยังไง
ว่าอยากจะไปซื้อหวีผม
นะ ใช่
<laughs> ผมอย่างอีมัดผม
ได้ก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางของอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขในการเดินทางครับเดี๋ยวรอน้อง บุญนำนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตลาดมืดตลาดมืดนี้เปิดกี่โมงอะโจ
ตลาดมืดมัน6 โมง
6 โมงนี้เปิดยัง
ยังอีก10 นาที
เอ้ยเดี๋ยวขับรถไปก็พอดีเลยนะกำลังตลาดคึกเลยนะ
พอดีไป พอดีเลย
นี่ครับนี่สาวขมุนะ นี่ยิ้ม รู้จักว่าดูนี่ไง
อ๋อสาวขโม
พี่ขอถ่ายมงขอถ่ายรูปนิดนึงขอถ่ายรูปนะ มาโอ้เขา
นี่เป็นหมู่กันสนิทหมู่สนิทกัน
หมูสนิทกันเลยโอ้โหป๊าดนะ
โอ้ถ้ามันเป็นพรีเซนเตอร์คงจะดีว่ะ
สาว เอ้ย รถมา1 2 3โอ้โห
ได้แล้ว
พี่ขอรูปหนึ่งพี่ขอรูปหนึ่งพี่ขอรูปมาไปไปยืนเร็วๆอันมายืนได้ป่ะโอเค4 คน นี่ครับ
โอเคสี่คน
สาวม้งนี่แต่คนทำงานงี้รู้งี้ก็นะป้าจะชนเผ่าม้งอีกรูปหนึ่งรูป1 2 3 1 2 3โอเคครับไปเรียบร้อยครับไปต่อครับตลาดมืดค่ำคืนนี้ยังอยู่อีกยาวไกลครับกินเที่ยวนอนออนไลน์กับมาแน่โทรความสุขที่การเดินทางครับไป
อ่ะ
ผมเดินทางมาอยู่ส่วนหนึ่งของเมืองไซแต่ผมไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแต่ที่แน่ๆผมเห็นโรงแรม ลาวน่าจะใช่มั้งโรงแรมงามลาวใช่ไหม นะตรงนี้จะเป็นโรงแรมน่าจะเป็นโรงแรมระดับดีระดับหนึ่งเลยดูจากเคาน์เตอร์นะ reception ใช่ไหมติดไฟอลังการงานสร้างแล้วก็มีพวกโต๊ะน่าจะเป็นโต๊ะนั่งรับประทานอาหารหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่ามันเขียนว่า อะไรวะ Charming Lao Cafe Garden ใช่ไหม C H C H A R M I N Charming Lao Cafe Garden ไม่เป็นไรนะมันอาจจะเป็นร้านอาหารหรืออะไรก็ได้นะอาจจะต้องมาสั่งกาแฟหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งคนที่ชอบก็มา เที่ยวมากินในสไตล์แบบนี้ได้แต่ว่าผมมาอยู่ที่เนี่ยไม่ได้มากินร้านแบบนี้นะตั้งใจมาเดินตลาดมืด
ตลาดมืด
ตะลื่นเมืองไซนะ
เด้อ
ซึ่งอยู่ทางด้านหน้านี้แล้วนะก็ให้สาวพรีเซนเตอร์ของผมนำทางอีกแล้วครับ น้องจูกับน้องบุญนำพาไปนะ
แต่ว่าอันตลาดมืดนี่ส่วนหลายบ่ค่อยมีคนหลายปานใด
ไม่ค่อยมีคนละ
แล้วก็อันตลาดอันเขาเจ้าซื้อมาขายเครื่องก็บ่ค่อยจึงบ่มีหลาย
ไม่มีหลายนะ
เด้อ
แล้วปกติเขาเปิดกี่โมงอะแล้วปิดกี่โมงอะฮูบอ
อันปกติก็6โมง6โมงเขาก็เปิดละ
เปิดแล้ว
อืมแต่ว่าเวลาปิดเนี่ยบ่รู้ว่าเขาเจ้าปิดจักโมงประมาณ10โมงครึ่งหรือว่า11โมงนะ
แล้ว อ๋อเวลาปิด สี่ อ๋อประมาณ4-5 ทุ่มก็ปิดแล้ว อ๋อนี่คือป้ายนี่เดี๋ยวขอดูก่อน พี่ดูป้ายก่อนอ๋อน่าอยู่นี่เลย ตลาดทาง
ตลาดกลาง
กลางคืน อุดมไซไนท์มาร์เก็ตน่ามีป้ายบอกอลังการงานสร้างเลยเห็นไหม แต่ว่าดูร้านแล้วน่าจะน้อยหน่อยนะ <laughs> นะ น่าจะน้อยหน่อย ก็เดี๋ยวขออนุญาต เก็บภาพตลาดกลางคืนอุดมไซครับโอ้โหอลังการงานสร้างแต่ว่าของดูที่มาขายกันแล้วกันนะ เห็นแวบๆมีไม่เยอะ ก็กะว่าจะกินอะไรที่นี่ก่อนถ้าไม่มีอะไรกินก็จะไปที่อื่นต่อนะครับ ก็มีกล้วยย่างขายตั้งแต่เริ่มต้นเลยแล้วก็มีพวกน้ำดื่มมีพวกของทั่วๆไปครับเห็นไหม มีแจ่วมีของผลไม้แล้วก็มี คือเป็นของจิปาถะที่กินได้ครับแต่ว่า จริงๆแล้วตลาดน่าจะใหญ่กว่านี้ครับ แต่ว่ามันน้อยมากครับแต่ซ้ายมือเนี่ยเป็นพวกโรงแรมและร้านอาหารซึ่งคนหลายๆคน ก็มาพักได้แต่ว่าคนส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนพักนะที่ผมเห็นเมื่อกี้คนจีนจะมาเดินสักพักหนึ่งเป็นกลุ่มๆ แต่ว่าณตอนนี้ หายไปหมดแล้วอาจจะเข้าพักไปแล้วก็ได้นะครับ เดินดูบรรยากาศหน้าร้านก่อนครับมีร้านน้ำปั่นด้วยนะ ชานมไข่มุกเห็นไหม แล้วจะมีร้านส้มตำนะถ้าผมเดาไม่ผิดใช่ไหม อ่านว่าอะไรอะร้านนาง
เมลิสา
เมลิสาเวอร์ข้าวซอยข้าวเปียกและตำบักหุ่งอ๋อ
ตำ
นะ แล้วจะมีโต๊ะนั่งด้านในนะ คือจะมีโต๊ะนั่งริมถนนฟุตบาทเห็นไหม แล้วก็มีปิ้งย่าง ปิ้งย่างมาล่าหรือเปล่า เดี๋ยวถามสาวๆกินอะไรกัน ให้ตัดสินใจก่อนดูก่อน นี่ใช่ปิ้งย่างมาล่าปะ
บ่แม่น
เป็นปิ้งย่างทั่วๆไปนะ
เด้ออันนี้อัน คนลาวเอิ้นว่าปิ้งเอ็น
ปิ้งเอ็นก็คือเอ็นควาย
เด้อแม่นล่ะ
เอ็นควายนะ โอเค แล้วก็มีปิ้งปลาตรงนี้นะ ก็ลองดูนะ สีสันการเดินตลาดกลางคืนไม่รู้ว่าจะเยอะขนาดไหนครับ ก็เห็นไหมโต๊ะกินก็อยู่ด้านหลังแบบนี้ทุกร้านเลย โอ้ มีเพลงไม่รู้เพลงไทยหรือเพลงลาว เดี๋ยวลองสังเกตฟังกันนะครับ อาจจะต้องปิดเสียงเพลงถ้าเป็นเพลงไทย หมดแล้ว จะเดินไปดูอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ตลาดหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วจริงๆ ร้านสุดท้ายนี่จะเป็นร้านข้าวจี่ ข้าวจี่ปาเต๊ะ น่าจะใช่นะ แล้วก็จะน่าจะเป็นพวกตำมะหุง แล้วก็น่าจะเป็นอาหารตามสั่งแล้วนะ ถือว่า เล็กมากเลยนะ
ตลาดมื้อเถิงน้ำใจก็มีแต่ส่ำนี้แหละ
นะ
เออถ้ามันมีหลายเขาเจ้าจะปิดทางนั่นบ่ให้รถเข้ามาปิดทางกลับ
อ๋อถ้าไม่อะไรก็คือจะปิดทางนี้เลยนะ
โดยปิดแล้วบ่ให้รถมันผ่านเลย
ไม่ให้รถผ่านเลยนะ
โดย
แต่ที่สำคัญพี่เห็นเขาเก็บของไปหมดแล้ว <laughs> เห็นไหมเขาน่าจะมาขายช่วงเวลากลางวันก็มีเสื้อผงเสื้อผ้าแต่คงไม่ค่อยมีคนเดินนะพี่ดูแล้วนะ
โดย
แล้วอย่างนี้เราจะกินอะไรกันดี
มีแต่ไปซอกอยู่
เอางี้เดี๋ยวแนะนำร้านมานะ
กิน
แนะนำร้านมาว่าจะกินอะไร แต่จริงๆพี่อยากกินร้านอะไรก็ได้ง่ายๆร้านชาวบ้านชาวบ้าน แต่ถ้าเกิดไม่มีก็อยู่ที่น้องตัดสินใจเลย พี่คิดว่าน้องคนท้องถิ่นน่าจะรู้มากกว่าพี่ใช่ไหม
โดยก็
เอาอยากกินอะไรบอกก่อนถามก่อน
อยากกินหยัง
ฮะ
กิน
แกงขม
โดย
ไปแกงขมใช่ป่ะ มันจะเป็นร้านอาหารตามสั่งหรือว่ายังไงอาหาร
เขาสั่งแล้วเขาเอาให้
อ๋อ
เขาสั่งแล้วเขา
เขาก็จะเฮ็ดให้
โดย
ก็คือเป็นร้านกับข้าวงี้ใช่ป่ะ ก็น่าจะเป็นร้านอาหารจานเดียว
ข้าวเหนียว
อ๋อข้าวเหนียวเรียกว่าอ๋อก็คือร้านอาหารตามสั่งนะข้าวเหนียวโอเค นะไม่รู้ว่ายายเอ๋ยไปเดินดูตลาดหรือยังแต่เราเดินดูมาแล้วครับว่าโอ้โหตลาดใหญ่มากเอ๋ย ตลาดใหญ่มากเดินไม่ทั่วเลยไปดูทีนี้ เดินดูมายัง
เรียบร้อย
อ๋อเรียบร้อยแล้วจะกินอะไร
ไม่อยากกินอย่าง
ไม่เจออะไรเลย มันเล็กจริงๆนะ ก็เดี๋ยวน้องเขาจะพาไปกินแกงขมไปปะ
แน่นอน
แน่นอนนะ
ได้จังใดนอกของกิน
กินจนตุ้ยนะ
ตุ้ยกะยา จังใด ไอ้อันแน่ไปแล้วฮักที่จอยเอง
ก็ไกลปะเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าไหมอยู่จากนี้ไกลปะ
ได้ไป
อ๋อจะให้เดินไปหรือขับรถไป
ขับรถไป
อ๋อได้ยินว่าเดินไป
เดินไปมัน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินไปครับเดี๋ยวติดตามชมการเดินทางไปกินอาหารมื้อค่ำดีกว่ากับน้องๆที่เมืองไซครับกับมาแน่ทัวร์แล้วก็ยายเอ๋ย
พาสาวๆไป
รวมถึงน้องนะครับ
พาสาวๆไปว่าจะเดินไปปะ
โอ้ยก็จะไม่รู้ว่านึกว่ายากไปโอเคเดินทางแล้ว ร้านอาหารเรียบร้อยครับ ผมไม่อยากจะบอกเลยว่า ไม่น่าเชื่อผมจะกลับมาที่ร้านอาหารรอบนี้เป็นรอบที่ 3 ครับ ร้านอาหารร้านนี้ถ้าคนที่ติดตามชมคลิปการเดินทางของผมในสปป.ลาวจะรู้เลยครับว่าผมมาอุดมไซเนี่ย2 ครั้งแล้วผมก็มากินร้านอาหารร้านนี้ครับ แต่ที่สำคัญร้านอาหารแถวนี้เจริญขึ้นมากเลยนะ เมื่อก่อนไม่มีร้านอาหารจีนฝั่งนี้ครับ แต่ตอนนี้มีร้านอาหารจีนเต็มเลยคนก็มากินเที่ยวเลยเป็นคนจีนเยอะมากครับ แต่ที่สำคัญจะมีร้านอาหารลาวร้านหนึ่งแต่เป็นคนจีนน่าจะมาบริหาร ถ้าผมจำไม่ผิดเพราะว่าครั้งล่าสุดผมจำได้เป็นคนจีนมาบริหาร แต่ร้านอาหารเนี่ยยังแบบเดิมๆไม่มีผิดเพี้ยนครับ นะไป search ดูได้ครับร้านอาหารกัญญาที่เมืองไซครับเห็นไหม คนที่ตามคลิปการเดินทางของแร่โดยที่ออนไลน์ของคลิปการเดินทางก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ครับเห็นไหม รวมถึงได้เห็นร้านอาหารเดิมๆที่ผมได้เดินทางมาที่นี่ครับเพราะว่าเมืองไซเนี่ยผมเคยมาถ่ายคลิปหลายรอบแล้ว แต่จริงๆแล้ว ยังเปลี่ยนแปลงยังไม่เปลี่ยนแปลงเลยตั้งป้ายนะแล้วก็บรรยากาศหน้าร้านครับ แต่ว่าเดินเข้าไปสั่งอาหารก่อนดีกว่านะ <laughs> นะ มีคนถามนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจำเราได้หรือเปล่านะ ลองดูลองสั่งอาหารดูไป อ่ะลองดูหน่อย อ๋อมีคนจำได้อยู่เราแสดงว่าเรามารอบนี้3 รอบ โอเคสั่งเลย
สามรอบ
พี่มารอบนี้รอบที่3แล้วพี่ยังงงเลยเมื่อกี้เลยพี่พูดมั่วเลย <laughs> พี่ได้ยินคนพูดอะไรอย่างเลยพูดมั่วเลย อ่ะโอเค ลองดูเมนูสั่งได้เลย ไม่รู้เจ้าของเดิมหรือเปล่านะอ่ะโอเคสั่งมา เอ้ยสั่ง
ข้าวเจ้า ข้าวราด ข้าวราดหน้าผักข้าวราดหน้าไก่เมื่อวานกินเงินข้าว
พี่ข้าวผัดกะเพรา
ผัด
อ่ะน้องสั่งอะไรน้องสั่งมาอ่ะให้บุญนำสั่งมาจากดูบุญนำสั่งว่ากินอะไร
ข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียวแน่
ให้กินข้าวเหนียว
แกงขม
ข้าวราดหน้าสเต็กหมู
แกงขม
แกงขมอ่ะเอาสูตรเอาแกสั่งสเต็กมาเลยพี่จะกินกับบุญนำ <laughs> ข้าวเหนียวแกงขมแล้ว
เอาเลยเอาเลย
เออ นะ
อันนี้สิเอา แกงขมเอาไปเอาไปอันนี้จะเอาข้าว
นะผม
ราดหน้าสเต็กหมู
ไป ดูหน้ากินกินกิน
ข้าวผัดผักข้าวผัด
กินไม่เข้าก็จะเข้ากับหน้าตัวเอง <laughs> อ่ะแกสั่งแกไปอ่ะ
หมู หมูมันต้องคู่กับหมู
เดี๋ยวรอบุญนำสั่งเดี๋ยวผมจะรออาหารมาแล้วก็กินข้าวไปพร้อมๆกันแล้วน้องจูไปไหนไม่รู้ เออไม่เป็นไรอ่ะง้อมกินอะไรให้ง้อมสั่งมั่ง
ยำสิ้นแกงผักโยนปลา
จะดูราคาไหม 30,000 20,000 30,000นี่ก็อยู่ประมาณ30,000กิมนี่ประมาณ100 กว่าบาทใช่ป่ะ120บาท
อันนี้จะเอาถือที่สุดเท่าที่จะถือได้15,000 เพื่อประหยัดงบให้สาวๆ
เออ ถ้าไม่มีก็ยืมเอ่ยไง
เอ้ยหมดตูด
ข้าวเหนียวนี่มีแต่ติดเดียว
ก็ไปข้าวเจ้าก็ได้ ข้าวเจ้าก็ได้ครับ นะ
มึงจะเอาไหนก่อน
จะเอาข้าวราดหน้าสเต็กหมู 15,000 เอาอันหนึ่งที่สุดที่
อ่ะ พี่กินกับบุญนำบุญนำสั่งอะไรมาพี่กินอันนั้นเลยได้เรียบร้อยครับอันนี้คือต้มขมเนื้อ นะ เนื้อหรือหมู เนื้อควายด้วยนะไม่ธรรมดาครับปกติจะกินเนื้อวัวกินเนื้อควาย ก็อันนี้เป็นเมนูโปรดของบุญนำใช่ไหม เราก็จูกินด้วยกันไหม กินด้วยกันนะโอเคเอาเลย Lady First อ่ะน้องน้องจูเลย นะก็น้องจูนี่คือบอกก่อนนะ หลายคน คงอยากจะรู้ว่าเขาแต่งงานหรือยังผม ไม่อยากจะถามเลยไม่เห็นมีแหวนนะ ก็คือเป็นนักศึกษาไม่ได้แต่งงานคือน้องน้องนิสัยดียังทำงานแล้วก็ส่งตัวเองเรียนอยู่นะครับก็ถามเป็นข้อมูลนอกรอบไปนะก็คือคุยกันเล่นๆนะครับเวลาผมเจอเราก็คุยเล่นสนุกเฮฮาปาร์ตี้ไปนะ ก็ดูอาหารเมนูต่อไป
สเต็กหมูราดข้าวมาแล้วจ้า
คือ สเต็กหมูราดข้าวเยอะเอ๋ย หน้าไม่ให้แต่ใจรักเหลือเกินนะ <laughs> นะจูกินเลยเอาเลยน้องก็ จูสั่งอะไรไปยำไก่นะอันนี้มันไม่ใช่จ้ะนี่คืออะไร
หน้าไม่ให้แต่ใจรัก
ลาบบ่ อ่ะขอดูลาบใกล้ๆ
พี่จะบอกให้ขมขมอันนี้กินบ่ได้
ได้นะ นี่คือลาบ ลาบอย่างเนาะ
ไม่ได้
ลาบเนื้อน่าจะลาบควายเหมือนกันใช่ป่ะ
ลาบควายลาบงัว
เออนะถามเล่นๆนะ ถามเล่นๆนะอันนี้มีแฟนหรือยังเอ่ย <laughs> มีแล้ว
มีค่ะ
<laughs> แซวน้องเล่นไม่ถามละคุยกันเล่นๆนะเป็นพอเป็นวิธีกินข้าวดีกว่านะ นะจะหาผมในเรื่องในผมคุยกับน้องเล่นๆนะเอ้ยมีแฟนหรือยังเปิ้ลพี่จะหาเรื่องมาหาแกเลย
ทะลึ่งที่สุด
<laughs> ไม่ใช่ละคือจะแกล้งถามบนไหม
รัก
มีหรือยัง
โสด
ทุย <laughs> โทษทีไม่เพราะนะพอดีอย่างงี้ครับ น้อง น้อง บุญนำ
บุญน้ำ
ไม่ถามนะพอดีคุยกันนอกรอบแล้วไงพี่ก็เลยจะถามเฉพาะคนที่โสดเท่านั้นนะ
แม่
แต่เผอิญว่าน้องเนี่ยก็โสดนะแต่แกไม่โสดพี่ถามไปงั้นแหละ
โสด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 อันนี้ยังโสด
ก็ไม่เชื่อหรอกนะ <laughs> ก็เข้าเรื่องดีกว่ากินดีกว่านะคุยกันเล่นๆเป็นเฮฮามิทีกับการมากินข้าวครับมันจะได้ไม่เงียบเหงาแล้วก็จะได้ไม่ทำให้ อาหารกร่อยนะต้องเอารสชาติของการพูดกินพูดจาครับด้วยครับจะได้กินอย่างอร่อยนะวันนี้ โอเค ขออนุญาตชิมเลยเอาเลยน้อง เขาจะให้ถ้วยอย่างนี้มาครับเพื่อซดน้ำนะเราก็เอา ข้าวไม่ถนัดเอาวางอย่างนี้ใช่ป่ะคือหมุนเอานะ
มอยมีอีหยังที่จะแซ่บกว่านี้
เย็นๆไม่กินข้าวใช่ไหม อ๋อเอาเลยอะไรไม่เป็นไรพี่นึกว่ากินข้าวแกะไปแล้ว นะก็ไม่เป็นไรเผื่อเอ่ยไม่อิ่มเอ่ยต่อได้นะแกงเยอะอยู่
อันนี้กินยำๆอยู่แล้ว
กินได้เลยเรื่อยๆเลยน้อง นะ ตรงนี้เขาไม่มีช้อนกลางให้นะเรากินได้ไม่ว่ากันนะ ดูน้องว่ามีช้อนกลางอ๋อมี นี่นึกว่าไม่มี น้องเขาตักดูโอเค ผมจะดูเนื้อว่าเป็นเนื้อควายที่เขาใช้ข้างใน ของควายมีอะไรมั่ง ที่ผมเห็นก็คือมีปอดแน่ๆแหละมีปอดแล้วก็มีไส้
มีตับ
น่ามีตับด้วยแล้วก็มีพวกเครื่องน่าจะเป็นพวก น่าจะเป็นใบมะกรูดแน่ๆเลยนะยอดผักอะไรก็ไม่รู้
มีกระเพาะด้วย
เออมีทุกอย่างเลยมีผ้าขี้ริ้วมีข่ามีพริก
ค่ะ
น่าจะเป็นยอดผักแมว โอเคครับกินแล้วนะ ตักใส่จานก่อน
อันนี้ กินจนจะหมดละอันนี้กำลังกิน
เออเอาเลย ขออนุญาตเอาสัก
อันนั้นมัน
หนึ่งคำก่อน
ดิบบ่หรือว่าสุก
ชิมพอเป็นพิธีแล้วก็เดี๋ยวจะปิดคลิป ฝรั่งก็มีเยอะนะเห็นไหม นี่ฝรั่งก็มีเยอะเราชิมดีกว่านะอร่อยไหม เครื่องในควายนะครับที่นี่เขาฮิตกินควายนะไปที่ไหนก็กินควายกินควาย อร่อยครับต้มขมเนื้อเครื่องในควาย อืม อร่อยดีไหม
บ่มีอีหยัง
แต่ก็ คือเครื่องเขาอะมันจะไม่เข้มข้นเท่ากับบ้านเราถ้าบ้านเราที่จะจัดเต็มจัดเติมอย่างเต็มที่เลย
อันนี้จะอร่อยกว่าหมู
จริงเหรอเคยกินเหรอ
อันอื่น
ลองดิ
บ่สน จะลองบ่
อืม
ลองดิอร่อยนะตาเอก
กินเถอะ พี่กินบ่อยไม่เป็นไร
เหรอ
อืม ดอกเอด้วยนะพี่กินสเต็กลุงหนวดอยู่ที่บ้าน59 บาท
ขอบอกก่อนนี่แซ่บอีหลี
อืม เป็นไงง้อมอร่อยไหม
อร่อยนะ
อร่อยใช่ไหม
ลองชิมดูดิ
ลาบควายสับครับแล้วก็มีเครื่องในด้วยนะ ชิมอีกหนึ่งคำนะแบบเต็มๆเลยครับ ก็ดูสีสันการกินข้าวกับสาวพรีเซนเตอร์ผมในวันนี้นะว่าจะอร่อยขนาดไหน
กินบ่ได้อันนั้น
อืมเผ็ดไปหน่อยไหมแต่ว่าอร่อยดีเหมือนกันใช้ได้แปลกๆดี
กินบ่ได้
ไม่เหมือนบ้านเราเลยอะลาบเขา ไม่เหมือนบ้านเรานะโอเคยำมาอีกหนึ่งอย่างครับนี่ครับสามอย่างสั่งมานี่เป็นเมนูของน้อง จูนะเออ เอาอะไรจู
ปกติมักกินยำยอนะจ๊ะ
อาจ้ะ เอ๋ยตักกินได้นะเนี่ยอาหารเนี่ยเอาเลยเต็มที่เลย
ตักได้แต่ยกเว้นอันนี้อันนี้ก็
เผ็ดเหรอ
โอเคแต่อันนี้ เดี๋ยวจะซิมให้เบิ่งนะอันนี้นะ
อืม นี่แกโดนด่าแล้วคนในคลิปด่ากันแล้วแกมาใช้ช้อนกลาง
ขอโทษชิมอันนี้เดียวกัน
<laughs> ไม่ใช่กินนะเอาแค่ชิมเอาแค่ชิมไม่ว่ากันถ้ากินเมื่อไหร่แกโดนด่าแล้ว นี่ผมก็ไม่ใช้ช้อนกลางเห็นไหมเพราะว่ามันมีช้อนกลางนะขออนุญาต
เนี่ย คือว่านกขอโทษขออภัยนำ
<laughs> ขอโทษใครขอโทษพี่หรือขอโทษใคร
ขอโทษอันนี้
<laughs> แล้วก็ชิมยำ เนื้อหมูแล้วก็จะมีพวก หอมมีแครอทแล้วก็มีพวกผักที่ใช้โรยหน้าแล้วก็มีพริกนะลองชิมว่ารสชาติจะเปรี้ยวหรือว่าจะถูกใจเหมือนประเทศไทยหรือเปล่านะ
อันนี้ก็หาช้อนกลางมาเหรอ
เขาไม่ให้ก็กินอย่างนี้ดิ
นั่นไง
ไม่เอาเบอร์หยิบก็บุญแล้วแต่ว่าช่างเขาเลย
ยังไง
หวานมันเนาะ หนักไปทางหวาน
ใส่น้ำตาลเยอะ
ไม่หรอกที่นี่เขากินหวานหรือเปล่าไม่รู้นะ เขาจะนั้นเป็นคนจีนหรือเปล่าเพราะที่นี่เจ้าของร้านเป็นคนจีนแล้ว เมื่อกี้เจ้าของร้านมานั่งผมจำได้เมื่อครั้งที่แล้วผมเจอเขาอยู่ ก็เดี๋ยวปิดคลิปการกินข้าวกับสาวๆพรีเซนเตอร์ของผมกับอันนาทอกิชโนออนไลน์ความสุขในการเดินทางนะจูนะ กินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปส่งที่เดิมนะเพราะรถจอดอยู่นู่นนะแล้วก็เดี๋ยวลากันด้วยคลิปนี้เลยนะขอบคุณน้องบุญนำเลยนะที่อุตส่าห์มาเป็นเพื่อนกันนะ มาเป็นอย่างนะนี่ครับกินข้าวก่อน กินให้อิ่มเถอะไม่อยากถามข้าวเต็มปากเลย
แน่นอน หามาได้หามาเลย
โอเคนะนี่เลขาส่วนตัวของผมนะครับก็อย่าลืมติดตามชมผมก็เอ่ยเดินทางต่อนะครับน้องสองคนนี้ก็จะจากไปในค่ำคืนนี้นะ
ก็เอิ้นว่าขนมเสมียง
พี่มีโอกาสที่จะกลับมาใหม่นะเพราะน้องจูน่ารักมากนิสัยดีมากผมชอบสาวพรีเซนเตอร์แบบนี้แหละนะ เป็นอะไรที่ตรงคอนเซ็ปต์พี่มากมากเลยเอ๋ย
อืม
นะหาให้พี่อย่างนี้ใหม่นะ
แน่นอน
โอเคครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเออ
โอเคครับ เรียบร้อยครับปิดคลิปการเดินทางมากินข้าวเย็นที่ร้านกัญญากับอันแน่โทกินออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางณตอนนี้แล้วนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทริปที่กำลังจะถึงนี้ครับที่พงศาลีนะครับจะไปถึงไม่ถึงต้องรอชมให้ดีนะครับ
ขอบใจเด้อ
น้องเอ๋ยลาพรีเซนเตอร์พี่ทัชใช่ป่ะ
หน้ามาก็
มาหาหน่อยนะ
เอหาได้
ได้จ้ะต้องมาถ้ามาพี่จะแวะหาจะโทรมาหานะ ทั้งจูทั้งบุญดำนะ ถ้ายังอยู่ <laughs> นะ
อยู่
ยังอยู่นะ นะ
ค่ะ
อ๋อได้ครับครับแล้วเจอกันนะครับ โอเคครับมีเจอแล้วก็ต้องมีจากมีพบก็ต้องมีลานะครับผมก็ได้น้องสาวแสนสวยเมืองไซมาเป็นไกด์นำทางทริปนี้รู้สึกว่ามันได้เห็นอะไรมากกว่าทริปที่ผมเคยผ่านมาแค่แวะมากินแวะมานอนเท่านั้น ก็ขอบคุณสาวสวยมากเลยนะครับที่อุตส่าห์ทำให้ทริปความฝันของผมเป็นจริงนะครับเจอสาวงามท้องถิ่นนำทางในสถานที่ที่เราไม่เคยไปและไม่รู้จัก
ไป
โชคดีเด้อ
เลย
ถ้าตราบใดที่จูยังไม่มีแฟนพี่ก็ยังโทรมาหาใหม่ <laughs> ถ้าจูมีแฟนหน่อยพี่ก็ยังไม่โทรมาหาแล้ว ขอบใจเด้อบุญนำพูดเล่นนะไม่เป็นไรนะเป็นพี่เป็นน้องกัน
<laughs>
<laughs> ครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับหมดทริปการเดินทางที่เมืองไซในค่ำคืนนี้ครับพรุ่งนี้ต้องเดินทาง ต่อแล้วนะครับก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางของอันแน่ทองกินเที่ยวนอนออนไลน์ความสนุกที่การเดินทางครับ
มื้อนี้เกียมนอนแต่เช้า
รีบนอนนะถ้าพรุ่งนี้อ้วกจะตบหัวทิ่มเลย
<laughs>
โทษทีนะ
บ่ต้อง
ขออนุญาตพูดไปพอหน่อยรถเปื้อนอ้วกไอ้เอ่ยเต็มเลยตอนเนี้ยเปื้อนข้างๆล้างไม่ออกเลย
แต่เองหันใจจืดใจดำใจอำมหิตเพิ่นจะอ้วกว่าใครจอดรถจอดรถก็บ่จอด
มันโค้งทางนั้นมันขวางทาง10 ล้อวิ่งไม่ชนเอาเลย
ถ้าจะอ้วกก็เอาเอง
พรุ่งนี้จะไปหาอาชีพครับไม่งั้น จะวิ่งไปเร็วๆนี้รู้สึกว่าคนเป็นเป้าสายตาคนจังเลยไปโอเคนอนครับ แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้เช้าต่อนะครับ
ไปนอน
<laughs>